วันนี้อยู่กับช่องมินครับฟูนะคะ
มัวแต่อู้อยู่ได้ รีบใส่หัวไปได้แล้ว
วันนี้อยู่กับรายการ สุ่มอะไรก็ได้ ขอให้ได้สุ่มนะคะ มามาเปิดกล่องสุ่มกันไป <coughs> เป็นกล่องสุ่ม
ว่าไงจ๊ะลูก
Baby Three วี สาม นะคะ กับ
อะไรเหรอคะ
กล่องสุ่มลาบูบูนะคะ
คุยกับ
ลาบูบู วีสอง
คุณคนนั้น
นะคะ
อ๋อ แม่กำลังติดต่อเรื่องกล้องวงจรปิด้นะจ๊ะลูก
เอิ่มเราอยากได ตัวนี้นะคะ
ใช่แล้วครับเรื่องกล่องไว้ใจเราได้เลย
Baby Three
เราสามารถทำการบันทึกทุกอย่างได้
อยากได้ตัวนี้ค่ะ หมาจิ้งจอก
กล่องของผมเนี่ยมีความแม่นยำมากๆเลยนะครับ
แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะคะ
ภาพคมชัด
ส่วน ส่วนอันนี้เป็นของน้องเรานะคะ
ส่องจากมุมไกลๆคือแบบเห็นชัดมากคุณไม่ต้องห่วงูนะครับ
น้องเราอยากได้ตัวนี้ สีชมพ
คุณผู้หญิง
แต่เราอยากได้ตัวสีม่วง
เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดู
<laughs> มา แกะกล่องดูกันเล
ถ้าเกิดว่ามันมีพวก
ย
Skibidi Toilet มาแล้วก็กล้องของผมจะเริ่มทำงานทันทีเห็นไหมครับ
ชิบชิบ
เห็นไหมครับมันเริ่มทำงานปฏิบัติการแล้วครับคุณผู้หญิง
อืม อันนี้มันไม่มีหน้ากล่องอะค่ะ
มันสามารถจัดการพวกอะไร
มันไม่มีตรงนี้อะค่ะ
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าเป็น secret หรือเปล่านะคะ
กล้อง กล้องของผม
อืม
ไม่ ไม่นะ
เดี๋ยว <coughs> มาแก่ง มาแกะ <laughs> ไม่ใช่มาแก่ง มาแกะ Baby Three วีสามเลย
ไหนบอกว่ากล้องของคุณมีคุณภาพไงคะ
อ่า
แต่ทำไมถึงได้นอนแบบนี้ แล้วเจ้าตัวนั้นที่คุณจับัมามันวิ่งไปในหมู่บ้านฉันแล้วหรือเปล่า
ว้ายน่าร ก ตัวนี้น่าจะเป็นตัวกระต่ายนะ
ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดการเอง
เดี๋ยวดูก่อน นี่นะ
โอ๊ย
ตัวนี้ค่ะ
แย่แล้ว ในที่สุดก็เจอ
มันไม่ตรงปกอะค่ะ อ้าย
เอาไงต่อดีอะลุยต่อได้ไหมอะคะ ผู้นายคิดว่าผู้นายเป็นใครกล้าดียังไงถึงได้กลับมาที่หมู่บ้านของเราอีก
ไม่งั้นวันนี้ก็ขอ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
จัดการพวกมันอย่าให้เหลือ
ย
เราเพิ่งกล้องวง